4ประตูรถใหม่รถสวยรถไม่น้อยนะคะ จัดให้1คันคันนี้ปี 19.20 ลูกค้าผ่อน 6,300 ตลอดสัญญาราคาเงินสด 380,000 บาทใครอยากค่างวดผ่อนถูกลงดาวเพิ่มเลยเดี๋ยวมาดูตัวรถ อ่ะสีขาวนะคะคันนี้ ได้แม็กมาเป็นแบบแม็กทรงใบพัดหล่อๆข้อเบรกสี เหลืองตัว LT มีไฟตัดหมอกกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะ ข้างในแต่งมาสเต็มเชียร์แต่ว่าเครื่องเดิมนะลูกค้า นี่ระบบ ABS น็อตคันหน้าเดิมๆไม่มีขยับอาร์คเดิมนะคะ มกแผ่นเพจอยู่นะลูกค้า มาดูข้างใน ปรับข้างตัวนี้มีไฟเลี้ยวนะคะเพราะว่าเป็น LT แล้วก็มีเครื่องสารให้1ชุดประตู กระจกแล้วก็ปรับข้างก็เป็นปรับไฟฟ้าเลขไมล์ 32,000 กิโลมีวัดบูธ1ตัวดิฟฟี่1ชุดหน้าจอเชื่อมสัมผัสบลูทูธได้ระบบแอร์ manual เบาะหน้าเบาะบายเบาะหลังเบาะผ้าเดิมโรงงานข้างหลังก็จะมีค้ำซีหลบป้ายมาให้แล้วก็ liner ตัวนี้ของโคโลราโดนะคะ นี่ น็อตเดิมอาร์คเดิมแบบนี้ เชื้อเพลิงก็กระบะเติมดีเซล B7 นี่ แผ่นเพจนะคะอยู่ ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับใครอยากได้คันนี้แต่งเต็มลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดให้ใต้คลิปต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านจ้า